ยบ หัวหน้าเฉียวอธิบายมาหน่อยสิคะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้มีกุญแจบ้านนาย คงไม่ใช่ว่านายเอากุญแจบ้านให้ผู้หญิงทุกคนใช่ไหม จะเป็นแบบนั้นยังไง ฉันมีแค่เธอคนเดียวนะ นอกจากเธอแล้ว ฉันก็เคยให้กุญแจบ้านกับคุณลุงเฉินเท่านั้น ระมัดระวังระแวง ตอนที่ฉันออกไปปฏิบัติภารกิจ เขาก็เป็นคนมาดูแลบ้านฉันแทน และผู้หญิงคนนี้ก็เป็นน้องสาวของคุณลุงฉิน บางทีเธออาจจะเอากุญแจมาจากลุงฉินก็ได้ ก็ขออภัยนะครับ ก็เฉิน ฉันเคยช่วยเหลือเธอมาก่อน จากนั้นเธอก็เอาแต่บ่นว่าอยากแต่งงานกับฉัน พูดไปพูดมาอยู่นั่นแหละ จุดสำคัญอยู่ที่ประโยคท้ายสินะ เย่เอ๋อฟังฉันก่อนฉันอธิบายได้ คำพูดของนายไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อใจ เธอน่ะพูดมาสิ วันนั้นเป็นวันเป็นเที่ยงวันที่สวยงามพร้อมกับดวงอาทิตย์ที่สูงขึ้นบนท้องฟ้าหลังจากฉันสอบตก ฉันก็ไปหาพี่ชาย แล้วฉันก็ได้พบกับชายชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นแปะก๊วย เขานั้นหล่อจนทำให้ฉันหลงใหลในตัวเขา จากนั้นมาเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันตั้งใจเรียน พี่ชายของฉันบอกว่าคุณชายเฉียวน่ะเป็นที่นิยมมากๆในหมู่คน ฉันต้องเป็นคนที่เก่ง แล้วยืนเคียงคู่เขาให้ได้ เพราะงั้นฉันก็เลยพยายามอย่างหนัก สุดท้ายภายในระยะเวลาสี่ปี ฉันก็เรียนจบปริญญาเอกจากสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดของประเทศเอ็ม นั่นมันนั่นขนาดนั้นเลยเหรอ ฮือ เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างเขา ฉันต้องพยายามแทบตายในทุกๆวัน แล้วเขาทำไมคนที่ได้อยู่เคียงข้างเขากลับเป็นเธอ เพราะฉันสวยไง ฮะ เด็กอย่างเธอน่ะ คงจะไม่เข้าใจความสวยที่แท้จริง มีแค่การมีชีวิตของตัวเอง เธอจึงมีจิตวิญญาณและอยู่กับคนที่เธอรักได้ยังไงอย่างเท่าเทียมไง แต่ว่าฉันน่ะ ที่ฉันพูดว่าแค่นี้ก็เพราะว่าฉันน่ะสามารถมีความสามารถมาก แต่ฉันจะไม่ยกโทษให้เธอ ที่เธอเอาสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาและน้ำมูกมามาถูตัวฉัน ขอโทษนะคะคุณชายเฉียว ครั้งหน้าที่มาเยี่ยม ฉันจะเคาะประตูดีๆค่ะ อืม เอากลับไปคืนคุณลุงเฉินดีๆด้วยล่ะ พี่เชียเอ๋อขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ แต่ว่าฉันไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ สักวันต้องมีสักวันที่ฉันจะกลายเป็นคนที่สวยกว่าพี่ให้ได้ น่าเสียดาย ตอนที่เธอพูดคำนั้นออกมา เธอก็แพ้แล้ว พี่ ฮือฮือ เธอดูเหมือนจะชอบยัยนั่นนะ ฉันชอบความพยายามของเธอมาก เรียบง่ายและไร้สาระและมุ่งมั่น ไม่เหมือนกับฉันที่อยู่ในโลกธุรกิจ ฉันคงจะไม่มีโอกาสเปล่งประกายอย่างเธอ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตของเธอเพียงสี่ปีก็จบปริญญาเอกโท ฉันไม่เคยเรียนมหาลัย ฉันไม่ ฉันรู้สึกอิจฉาเธอมากเป็นธรรมดา ไม่เคยเรียนมหาลัย เพราะครอบครัวของฉันบังคับให้ทำธุรกิจก็เลยไม่ส่งฉันไปเรียน เปล่า ทั้งหมดเป็นเพราะผู้ชายคนนั้น แม่ของฉันมีเนื้องอกที่หน้าที่สมอง และการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกมีแค่โอกาสแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณตาของฉันเลยไม่เต็มใจให้ท่านรักษา จนฤดูร้อนในปีนั้น มีคืนก่อนวันที่ฉันจะสอบเข้ามหาลัย เพิ่งจะเดือนมิถุนาเอง ทำไมถึงร้อนขนาดนี้ ไม่อยากให้พวกเราอยู่รอดกันหรือไง ฮึอ ต้องพยายามในครั้งนี้ของเธอมากกว่าฉันในการสอบเสียอีก เธอจะต้องสอบเข้ามหาลัยที่ดีกว่าฉันเป็นร้อยเท่าแน่ๆ เอาล่ะ เดี๋ยวพ่อก็มาฆ่าฉันอีก น้ามัวพูดเว่อร์เกินไปแล้ว มหาลัยที่น้าเรียนอยู่ในตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศแล้ว คุณชายเหลียงเย่เกิดเรื่องแล้วครับ แต่แล้วก็เกิดบางอย่างกับแม่ของฉัน แหกแหก คนที่บอกว่าแม่ของฉันจู่ๆก็ทรุดลงและอยู่ในอาการโคม่า ถ้าหากคืนนี้ไม่ทำการผ่าตัด เธออาจจะไม่รอดถึงแสงอาทิตย์ในวันรุ่งขึ้น และหมอคนเดียวในในเมืองที่สามารถผ่าตัดให้ท่านได้ เค ที วี แห่งนี้ และกำลังเลี้ยงส่งอำลาเพื่อนร่วมงานของเขา แม้ว่าจะโทรไม่ติด แต่ฉันก็ยังไปแต่ละห้องเพราะฉันคิดว่าจะต้องหาเขาเจอแน่ ดาวดวงนั้นจะช่วยแม่ฉันได้ แต่ว่าวันนั้นฉันดันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เลว เขาที่ทำลายทุกอย่างของฉัน มากกว่ากว่าฉันจะหาหมอเจอทุกอย่างมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ต่อมาแม่ฉันก็เสียชีวิต และฉันก็ได้ท้องลูกของไอ้ชั่วนั่น คุณชายเฉียว นายรู้ไหม ชีวิตมันเปราะบางเหลือเกิน เพราะงั้นถึงแม้โรงเรียนที่สอบติดก็ไล่ฉันออก แม้คุณตาไล่ฉันออกจากบ้าน แต่นั้นก็ต้องให้กำเนิดเด็กคนนั้น ขอโทษนะ เอ๊ะ นายขอโทษทำไม ขอเธอแต่งงาน เย่เอ๋อพรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเถอะ ไม่ไม่ได้ มันเร็วแบบนี้มันเร็วเกินไป ฉันเข้าใจแล้วเย่เอ๋อเธอรอฉันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันกลับมา เดี๋ยวกลับมาก่อน ครึ่งชั่วโมงต่อมา เออ คุณชายเฉียว นายคิดว่าผ่านไปสามสิบนาทีแล้ว มันจะไม่เรียกว่าเร็วงั้นเหรอ ไม่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกัน ครั้งนี้ฉันจะให้กำไลหยกที่สืบทอดจากตระกูลก่อนๆของฉันมาด้วย นี่นี่คือสิ่งที่คุณย่ามอบให้กับแม่ของฉัน แล้วแม่ก็ให้ต่อจากท่านบอก ท่านบอกว่าฉันจะต้องนำกำไลหยกนี้ไปมอบกับผู้หญิงที่ฉันรักที่สุด เดี๋ยวฉันยังไม่ตกลงตอบตกลงเลย ฉันไม่สนแค่เธอใส่กำไลก็หมายความว่าเธอเป็นของฉัน ถ่ายรูปทำไม ส่งให้พ่อกับแม่ดูไง หา ทำไมนายต้องส่งให้พวกท่านดูด้วย ก็พรุ่งนี้ฉันจะไปจดทะเบียนสมรสกับเธอ แน่นอนว่าต้องให้พวกท่านเห็นหน้าตาของลูกสะใภ้ก่อนสิ ฉันยังไม่ตกลงเลย ถ้าเธอไม่ตกลง แล้วจะใส่กำไลนั่นอยู่ล่ะ นั่นนายเอามายัดให้ฉันต่างหาก ไม่เคยเคารพการตัดสินใจของฉันเลย ทำไมถึงได้เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก ถ้าหากต้องขออนุญาตผู้หญิงทุกเรื่อง งั้นไม่ต้องรอปีเป็นปีเลยเหรอ ถึงจะได้จดทะเบียนสมรสกับเธอ คืดคืด คุณได้รับข้อความจากแม่ เอ๊ะ พ่อตอบกลับด้วย ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อย แล้วก็พูดดีครับก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็